สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบุญรวีตีข่าวประจำวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงบ่ายแบบนี้กลับมาติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารในช่วงเวลาของเรา โดยมีบุญรวียมจินดาบรรณาธิการเจ้าของช่องรายการบุญรวีตีข่าวทาง YouTube ผมทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมครับในช่วงนี้อากาศร้อนทั่วทุกภาคของประเทศไทยฝนแทบจะไม่มี มีแต่ลมร้อนประเทศไทยมีสองฤดูเท่านั้นครับคือฤดูร้อนกับร้อนตายห่า ฝนนี่แทบจะไม่ต้องพูดถึงจากวันนี้ไปจนนู่นละนะครับนะพฤษภาคมนะครับ ประเทศไทยจะตกอยู่ในสภาวะอากาศร้อนกันแบบนี้ แล้วก็ปีนี้นี่คาดเดากันว่าอุณหภูมินั้นจะสูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียว ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีครับในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงกันแบบนี้ จากฝนตกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนี้ก็รู้สึกอบอ้าว นะอย่างผมอยู่โคราชเองนั้นอากาศค่อนข้างย่ำแย่กันมากๆเลยทีเดียวกรุงเทพก็คงจะไม่ต่างอะไรแต่อาจจะร้อนกว่าเพราะว่าควันพิษจากหมอกควันต่างๆนะครับในกรุงเทพมหานครที่เกิดขึ้นจากควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ มันคงจะ ทำให้สภาพอากาศเลวร้ายมากกว่านะครับในต่างจังหวัดหรือโคราชอย่างแน่นอนนะครับด้วยความห่วงใยปรารถนาดีครับดูแลสุขภาพให้ดีกันก็แล้วกัน วันนี้ผมพาดรายการนะครับ หัวข่าวแตงโมอุบัติเหตุหรือหลอนยาแล้วฆาตกรรม ฟังดูแล้ว นะหลายท่านอาจจะให้ข้อคิดและก็แง่คิดในหลายแง่มุมกันไป หลังจากการสูญเสียดารานักแสดงชื่อดังนะฮะคุณแตงโม พลัดตกเรือเกิดอุบัติเหตุในแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มีข้อกังขาหลายสิ่งหลายอย่างทีแรกว่าเกิดจากอุบัติเหตุบ้างละนะนั่งฉี่ท้ายเรือบ้างละแล้วก็ตกลงไป แต่ไปไปมาๆนั้นมันกลายเป็นประเด็นดุเด็ดเผ็ดร้อนกันขึ้นมาเมื่อหลายๆภาคส่วนออกมาที่จะนำเปิดเผยความเป็นจริง นะบนเรือหกคนนะเมื่อแล่นผ่านไปเนี่ยเมื่อกลับมามีห้าคนไม่เกิดอะไรขึ้น หลายคนยังกังขากันอยู่ไม่อยากให้แตงโมนั้นตายฟรีคือพูดง่ายๆก็คือมันจะต้องค้นหาความจริงไล่ล่ากันพนักงานสอบสวนแรกๆเดิมทีเลยทีเดียวก็ออกมาบอกว่านะจากการสอบปากคำไปแล้วเนี่ยทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือมันน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุซะมากกว่าทำไมรีบสรุปอันง่ายๆกันแบบนั้นนี่แหละฮะมึงจึงเป็นที่เป็นที่ไปที่มาของการพาดหัวในวันนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับแตงโมหรือหลอนยาแล้วเกิดการฆาตกรรม โดยล่าสุดคดีแตงโมนั้นเจาะปมไปที่นายพลนอ เปิดข้อหาปอโรเบิร์ตแม่แตงโมนี่ส่งทนายอาญาศพก่อนหน้านี้บอกจะทำพิธีนะครับให้เรียบร้อยให้จบสิ้นกันไปละแล้วก็พร้อมที่จะอโหสิกรรมยกโทษกับให้อภัยกับหลายหลายคนที่เป็น ผู้ที่อยู่บนเรือ ในกรณีที่การ สูญเสียแตงโมในวันที่ตกเรือจากนั้นเนี่ยนะครับคดีแตงโมเนี่ยทำให้กระแสข่าวแตงโมหรือว่ากระแสสังคมนั้นมีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับโดยชาวโซเชียลนั้นมักจะพบหลักฐานที่เป็น คลิปวงจรปิดในวันเกิดเหตุภาพแชทและก็อีกหลากหลายมากมายที่ส่งผลให้คดีนั้นนะมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง นะฮะล่าสุดด้านทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มก็เปิดประเด็นสำคัญถึงตัวอักษรย่อพลตำรวจตรีนอหนูนายพลนอหนูที่ใครๆก็สงสัยว่ามันเป็น ใครกันเนาะ นายพลคนเนี้ยนะเป็นคนขายข้อมูลแตงโมตกเรือ ขณะที่ทางเจ้าที่พนักงานสืบสวนสอบสวนได้ออกมาแถลงข่าวแตงโมถึงการสืบสวนสอบสวนล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นกระติกปอโรเบิร์ตจ๊อบหรือแซนเพื่อ เขาเรียกว่าไขคดีนี้เนี่ยนะครับให้แก่สังคมโดยเร็วโดยวันนี้นั้นนะครับได้มีการสรุปความคืบหน้าคดีแตงโมจากการแถลงข่าวแตงโมล่าสุดของทางเจ้าที่พนักงานสอบสวนพนักงานตำรวจสำนักงานตำรวจชาติว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะฮะลองฟังกันดูเขาบอกว่าแตงโมนิดาเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ พลัดตก เรือในแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือว่าห้าทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทีมกู้ภัยนักประดาน้ำมากกว่า ห้าสิบ ชีวิตและเพื่อนนักแสดงร่วมกันค้นหาแตงโมจนพบศพแตงโมเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์บริเวณกลางลำแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเรือของเอ่อพี่ชายที่ลงไปช่วยค้นหานั้นนะเป็นลำที่พบศพแตงโมนิดา จากนั้นทางเจ้าที่ตำรวจ จึงมีการสืบคดีนี้และก็สอบปากคำนะผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ นะฮะพลตำรวจโทจิรพัฒน์ ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้กล่าวภายหลังจากการประชุมติดตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของแตงโม นะฮะว่าขณะนี้ได้มีการสืบสวนสอบสวนพยานบุคคลแล้วทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดปากโอ้โหมากมายมหาศาลและมีการเรียกสอบเพิ่มอีกสามปากด้วยกัน กรณีที่ปรากฏเมื่อคืนวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมา คนบนเรือทั้งสี่คนนั้นได้เข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับ แล้วก็ท่านพลตำรวจโทจิรพัฒน์เนี่ยได้ยืนยันนะว่าทั้งสี่นั้นยังไม่มีการกลับคำให้การแต่ประการใดแต่ทางเจ้าที่นั้นได้มีการอสอบเพิ่มเติมในประเด็นที่ยังตกหล่นกันอยู่โดยคำให้การของคนบนเรือนั้นจะทำให้นำไปสู่การประกอบเทียบกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่โดยในปัจจุบันนั้นยังไม่มีการตั้งข้อหากับบุคคลใดเพิ่มเติมทั้งสิ้น ทีนี้นายพลนอหรือพลตำรวจตรีนอนี่คือใคร เป็นข้อสงสัย นะครับเป็นเขาเรียกว่าคำถามคาใจของสังคมอย่างมากมายทีเดียวนายพลอักษรย่อนอที่สังคมนั้นมีการตั้งข้อสังเกตนะว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเรื่องคดีแตงโมนั้น จะมีการสอบสวนเพิ่มเติมอย่างแน่นอน ส่วนผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเร่งรัดผลตรวจ ซึ่งตำรวจสืบสวนสอบสวน ภูธรภาคหนึ่งเนี่ยได้เรียกสอบแก๊งล่องเรือสปีดโบ๊ทเพิ่มเติมเพื่อประกอบสำนวนคดีการเสียชีวิตของแตงโม โดยกระติก เดินทางกลับออกจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งเมื่อเวลาประมาณสักสองทุ่มห้าสิบนาทีของวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาหลังเข้าไปให้คำปัก คำปากคำนะกับพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของแตงโมเป็นเวลานานกว่าเจ็ดชั่วโมงด้วยกัน แล้วก็นอกจาก กระติกแล้วเนี่ยตำรวจยังได้นัดทุกคนนะที่ร่วมลงเรือในวันเกิดเหตุรวมไปถึง โบทีเคพยานในคดีอีกคนเข้าไปให้ปากคำด้วยโดยนายปอเนี่ยนะครับหรือว่าและก็นายโรเบิร์ตรวมทั้งนายจ๊อบเนี่ยเดินทางนะตามนัด หมายที่ตำรวจมีนัด นะมีเพียงแซนที่ไม่ได้เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวน โดยอ้างว่าติดธุระส่วนตัวขอเลื่อน การให้ปากคำออกไปก่อน ประเด็นสอบสวน ใหม่กรณีที่มีพยานให้คำ เขาเรียกว่าอ้างนะครับมีปากคำอ้างว่านายโรเบิร์ต นะครับนะฮะ โยนแก้วไวน์หรือว่าแก้วแชมเปญเนี่ยลงในแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ยังไม่ชัดเจนนะครับนะว่าโยนก่อนหรือว่าหลังเวลาการเกิดเหตุ ที่แตงโมนั้นตกเรือและโยนลงไปด้วยสาเหตุอันใดซึ่งในประเด็นนี้นอกจากการสอบปากคำแล้วเนี่ยทางตำรวจนะยังได้จัดส่งนักประดาน้ำนะฮะดำน้ำค้นหาวัตถุพยานในแม่น้ำเจ้าพระยา พบแก้วต้องสงสัยในบริเวณใกล้เคียงกับจุดที่พบร่างของแตงโมด้วยเช่นกัน พบถุงบรรจุ วัตถุสิ่งของไม่ทราบชนิดอยู่ใกล้กันกับ แก้วต้องสงสัยจึงเก็บไว้เป็นพยานวัตถุ และส่งตรวจหาตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เพื่อเปรียบเทียบเทียบเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ ของนายโรเบิร์ตและผู้อื่นที่อยู่บนเรือ ก่อนจะพิจารณาเกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของแตงโมหรือไม่ ชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยกำลังมุ่งเน้นนะครับไปที่ประเด็นเขาเรียกว่าลำดับช่วงเวลาของการเกิดเหตุภายในเรือตั้งแต่ช่วงที่เรือเริ่มแล่นเข้ามาใกล้กับจุดเกิดเหตุ การจับเรือครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองโดยมีการเปรียบเทียบกับพยานหลักฐานที่สามารถหาได้เพิ่มเติมเป็นภาพวงจรปิดจากสถานประกอบการแห่งหนึ่งที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งสามารถระบุระยะห่างของการขับเรือแต่ละครั้งได้ค่อนข้างอย่างชัดเจนซึ่งพยานหลักฐานดังกล่าวนั้นจะมีผลต่อ คำสำนวนของคดีของเจ้าที่ในคดีนี้ด้วย พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำทีมแถลงความคืบหน้าคดีแตงโมระบุว่าในขณะนี้เกิดการสร้างกระแสเรื่องที่จริงเท็จ ทำให้สังคมนั้นเกิดความสับสนนะบางคนเนี่ยฉกฉวยโอกาสเรื่อง การสร้างกระแสเพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่ในกระแสข่าวนะหวังได้ชื่อเสียงแต่สังคมนั้นเสียหายและเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ตำรวจประชุมนะครับนะกันแล้วก็กำลังติดตามนะครับนะเขาเรียกว่าเพื่อจะตามหาเบาะแส คนกลุ่มนี้อยู่ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับนะจะรีบจับกุมมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด พบมีการนำเอาข้อมูลเท็จนะข้อมูลเท็จมาเผยแพร่อ้างอิงถึงบุคคลนั้นบุคคลนี้นะครับนะมีส่วนเกี่ยวข้องมีคนใหญ่คนโตนะฮะอยู่เบื้องหลัง นี่ฮะสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับนะกำลังเผยแพร่ขอให้คิดดูให้ดีนะครับนะถ้าเป็นเท็จกฎหมายจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดประชาชนเสพข่าวขอให้พิจารณาอะไรเท็จอะไรจริงไม่แน่ใจนี่อย่าแชร์ผิดพรบคอม และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องอีกมากมายแน่ ขู่ซะด้วยเว้ยแน่นอนจริงๆนะครับนะทางตำรวจเนี่ย ทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะพลตำรวจตรียิ่งยศท่านยืนยันว่าพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีนี้ได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆและจะบอกว่าจะทำแบบตรงไปตรงมาไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้เพราะมีหลายหน่วยงานตรวจสอบกระบวนการยุติธรรมนะฮะมีตำรวจมีอัยการและก็มีศาลยังมีพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนที่นะครับนะเขาเรียกว่าคอยสอบทานการทำงานทุกมิติ สำหรับคดีนี้พบว่ามีการให้การเท็จและปกปิดทำลายหลักฐานบางส่วน อย่างเช่นขวดไวน์แก้วโยนลงทิ้งแม่น้ำนี่แหละยืนยันนะครับนะชัดเจนนะตำรวจสอบสวนนะครับนะทุกรายละเอียดนะครับนะที่เป็นข้อสงสัยจากสื่อและประชาชนทั้งมีประจักษ์พยานนะฮะสอบปากคำไปแล้วเนี่ยหกสิบห้าคนพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์และทางเทคโน ก็คือข้อมูลทางมือถือ นะฮะเชื่อว่าคนกระทำผิดนั้นจะหนีไม่พ้น แม้ผู้ต้องสงสัยนะทุกคน นะฮะ จะ ทนายที่รวมทั้งทนายที่คอยให้คำปรึกษาก็ตามที เป็นสิ่งที่เรากำลังเฝ้าติดตามแล้วก็นะฮะจะไม่ปล่อยคดีนี้ให้ลอยนวลหรือว่านะครับให้ตำรวจนั้น ตกเป็นจำเลยของสังคมในเรื่องราวของความหลอยถ้วย ของการสืบสวนสอบสวนหรือว่าตำรวจไทยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดกระแสข่าวโซเชียลมันดังไปไกลนะฮะอย่างต่างประเทศอย่าง ในเกาหลีเองนะครับในฮ่องกงเองเนี่ยเขาติดตามข่าวนี้นะครับนะคนในต่างประเทศประชาชนเขาติดตามเขากำลังดูว่านะครับนะตำรวจไทยจะมีนะครับนะเพียงขนมจีนไหมนะหรือว่าไม่มีน้ำยาอะไรแบบนั้น ข่าวแตงโมเนี่ยเมื่อแปด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรก็ให้แนวทางสรุปนะสำนวนคดีดังกล่าวสืบสวนสอบสวนนะจนคลายข้อสงสัยทั้งหมดนะฮะแล้วว่ารวมทั้งประเด็นที่ นายโรเบิร์ตมีพี่น้องฝาแฝดตำรวจได้ทำการพิสูจน์ลักษณ์อัตลักษณ์บุคคลโดยเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากส่วนอื่นของร่างกายไปตรวจสอบเพื่อยืนยันว่า เป็นผู้ต้องหาตัวจริงเนื่องจากว่านายโรเบิร์ตนั้นได้ทำการปลูกผม ซึ่งการที่นายโรเบิร์ตนั้นปฏิเสธนะครับนะว่าให้เก็บเส้นผมไปตรวจก็ถูกต้องแล้วเนื่องจากนั้นไม่ใช่เส้นผมของตัวเองนั่นเอง หลายหลายสิ่งหลายอย่างคือถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเกาะติด <coughs> นะอย่างต่อเนื่อง โดยความคืบหน้านั้นนะฮะล่าสุดเนี่ยเปิดผลชันสูตรศพของแตงโมนะครับนะออกมาทางนิติเวชชี้แจงนะครับนะชัดเจนว่าไม่พบร่องรอยฟันหักหรือว่าศีรษะถูกกระแทกด้วยของแข็งตามคำสัมภาษณ์ของใครนะของไทยนะฮะเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ชี้มีร่องรอยถูกทำร้ายเนื่องจากสภาพใบหน้าแตงโมนั้นนะครับตาข้างขวา ปิดบวมช้ำและตาซ้ายถลนพร้อมระบุว่าฟันของแตงโมนั้นหักและก็หลอ นะแม่แตงโมเองนั้นนะครับในขณะเดียวกันก็ออกมาบอกว่าทีแรกว่าจะทำการฌาปนกิจให้เรียบร้อยนะครับนะเก็บศพอะไรให้ทำพิธีศพนะครับทางศาสนา ของแตงโมให้เรียบร้อยแต่ล่าสุดนั้นคุณแม่พนิดานะครับเลื่อนการฌาปนกิจลูกสาวออกไปก่อน นะครับนะเนื่องจากได้มีการส่งทนายประสานงานตำรวจเพื่อขออายัดศพนี่นะครับ <coughs> เป็นเรื่องที่ เรา ยังคงติดตาม ข่าวของแตงโมอย่างต่อเนื่องผมเชื่อได้เลยนะครับว่าคดีนี้ มันอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนแล้วเราเองนั้นก็จะติดตามนะครับนะมาจนถึงที่สุดเรื่องราวของแตงโมนี่ให้ถึงที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมี เขาเรียกว่านะครับนะหลายๆข้อสงสัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตัวสำคัญสำคัญนั้นออกมาให้เราได้รับทราบได้รับรู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตนะครับนะเขาเรียกว่านายตำรวจมือปราบ นะครับนะสันทนัทแล้วก็มีใครต่อใครอีกหลายหลายคนทนายเดชาก็ออกมาเหมือนกันนะทนายนกเขาก็ออกมาเหมือนกันบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอให้เปลี่ยนนะครับพนักงานสอบสวน นะครับนะทำคดีนี้ใหม่ทั้งชุดเลยทีเดียวเนื่องจากว่ามันไม่ชอบมาพากลเหมือนกับมีอะไรเขาเรียกว่าซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่านะครับโดยล่าสุด อีกหนึ่งท่านนะครับที่เปิดเผยตัวตนออกมาจี้สอบปมสารเสพติดคนบนเรือหวั่นหลอนยาและก็มีการฆาตกรรมนั่นก็คือ ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมได้ยื่นคำร้องนะครับนะต่อนะฮะผู้ตรวจการแผ่นดินผ่านนายวัฒนยูนะทิพยมนทาครับรองเลขาธิการผู้ตรวจการแผ่นดินให้ขอตรวจสอบการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจในคดีของนะครับนะแตงโมกรณีที่มีผลตรวจสารเสพติดออกมาแค่สามคนขาดสองคนที่หายไป ซึ่งตนเองนั้นยังไม่แน่ใจนะว่ามีใครบ้างเพราะว่ายังไม่เห็นเอกสารผลการตรวจสอบจึงมาร้องผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเข้าไปทำการตรวจสอบด้วยโดยนายรณรงค์วัฒนายรณรงค์เนี่ยนะครับบอกว่าตนนั้นไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่บนเรือนั้นมีความสนิทชิดเชื้อกับผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ ถึงสามารถเลี่ยงที่จะไม่ให้ตรวจสารเสพติดได้และหากมีเหตุที่อ้างนะครับนะไม่ตรวจตามข้อกฎหมายก็อยากจะทราบว่าเป็นไปตามข้อกฎหมายใด และเจ้าที่รัฐ ได้ใช้ดุลพินิจที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะมาตรา ยี่สิบเจ็ด หรือไม่หรือพรบป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดนะมีข้อกฎหมายที่เปิดช่องให้ทางเจ้าที่นั้นรัฐเนี่ยเลือกปฏิบัติต่อบุคคล ใดบุคคลหนึ่งจึงต้องการให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นทำการตรวจสอบประเด็นดังกล่าวหากพบว่า มีนะครับมีการดุลพินิจไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ขอให้ดำเนินคดีนะครับนะหรือว่าดำเนินการส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปหรือถ้ากฎหมายมีช่องว่างก็ขอให้มีข้อเสนอแนะนะครับนะยังสภาให้มีการแก้ไขกฎหมายด้วยแม่แสบเจ็บปวดจริงๆนะจากผลจากการตรวจสารเสพติดนะครับนะของสองคนที่เหลือเนี่ยทำให้สังคมเนี่ยเกิดตั้งคำถามนะครับนะว่าการที่คุณแตงโมตกเรือนั้นมันคนบนเรือเนี่ยเมายาแล้วเกิดอาการหลอนยาจนเกิดนะฮะอาการที่เขาเรียกว่าไปฆ่าคุณแตงโมตรงนี้ตำรวจเนี่ยก็ทำไม่เคลียร์นะครับนะ พอมันไม่เคลียร์แล้วเนี่ยมันก็จะมีคำถามตามกันขึ้นมานะว่าเป็นฆาตกรรมหรือเกิดอุบัติเหตุกันแน่ จึงต้องทำให้ชัดเจนครับตอบคำถามได้ซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยหากสงสัยใครก็สามารถตรวจสอบได้แต่ที่ไม่ตรวจหรือนะที่ผลไม่ออกมานั้นได้มีการใช้สิทธิ์หรืออ้างกฎหมายตัวใดกันแน่ นะหากว่าสองคนนี้ไม่ตรวจ นะครับได้แสดงว่ากฎหมายยาเสพติดนั้นมันมีช่องโหว่ช่องว่างซึ่งทางผู้ตรวจการแผ่นดินควรนะครับนะเสนอสภาเพื่อพิจารณาแก้ไข นะครับ ยังตั้งข้อสงสัยเพิ่มเติมนะฮะการผ่าพิสูจน์ศพนะครับนะของคุณแตงโมคดีใหญ่ๆในเวลาผ่าพิสูจน์ศพเนี่ยจะใช้หมอนิติเวชอย่างน้อยสามคนแต่คดีนี้ซึ่งเป็นคดีใหญ่กลับใช้หมอนิติเวชเนี่ยเพียงคนเดียว และยื้อเวลามาเนี่ยในครึ่งเดือนแล้ว กว่าจะส่งผลไปผ่าที่อื่นเนี่ยเพิ่มทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยควรจะใช้หมอเกินกว่าหนึ่งคนในการผ่าตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะเพื่อความเป็นอิสระนอกจากนี้นะตอนแรกเนี่ยรถส่งศพ ไปจนถึงนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ แล้วเนี่ย ทำไม ถึงเลี้ยวรถกลับมานิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมันเกิดหาเหวอะไรกันขึ้นซึ่งเป็นเพราะสายบังคับบัญชาใช่หรือไม่ ทำให้เกิดคำถามนะฮะว่า จะเชื่อในความเป็นอิสระ ของหมอที่ผ่าพิสูจน์ศพได้แค่ไหน ซึ่งเรานะฮะกลัวเรื่องของการแทรกแซงนะฮะเหมือนเช่น ที่เกิดในคดีอื่นๆนี่ฮะคือองค์ประกอบสำคัญเมื่อถามว่าล่าสุดเนี่ยมีผลการผ่าพิสูจน์ว่าแผลนะที่ เขาเรียกว่าคนขาของคุณแตงโมเนี่ยมันเกิดก่อนการเสียชีวิต และไม่เป็นเหตุที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ จะเป็นนะผลต่อรูปคดีหรือไม่ นะครับนะทนายรณรงค์ให้บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนพยายามนะบอกว่าแผลดังกล่าวนั้นเกิดจากใบพัดเรือนะครับนะมันฟินเรือที่ มันมีเนี่ยสองอันเพราะตำรวจนะให้ทางพิสูจน์หลักฐานชี้ได้เพียงสองอันนะตำรวจต้องไปหาอย่างที่สามอย่างที่สี่เปรียบเทียบกันด้วยนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างอื่นหรือไม่นะที่มีอาวุธบนเรือและคนร้ายโยนทิ้งลงไปในแม่น้ำนะเหมือนกับที่โยนขวดไวน์แล้วก็แก้วไวน์ทิ้งนั่นแหละ อันนี้ต้องเอามาเทียบให้เขานะฮะถ้าไม่มีอะไรในให้ เขาเทียบเลยเนี่ยเขาก็ต้อง นะชี้ไปที่ใบพัดเรือเพราะนะมันเข้ากับสภาพบาดแผลได้อย่างเดียวแต่ถ้ามีอย่างที่สามอย่างที่สี่เนี่ยเขาอาจจะไปชี้นะฮะไปที่ใบพัดหรือที่เหลือก็ได้จึงไม่อยากจะให้มีการชี้นำนะการสืบสวนสอบสวนเพราะว่าตัวเองนั้นนะครับนะ ไม่ไปหาหลักฐานเพิ่มให้เขาถ้าตำรวจอายัดนะครับนะเรือตั้งแต่แรกเนี่ยและก็นำผู้ต้องหาทั้งห้าคนนั้นไปตรวจร่างกายตั้งแต่แรกวันนี้คงไม่เกิดปัญหานะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องถามนะครับนะว่ามันกลายกันเป็นละคร <laughs> หรือไม่ถ้าทำตามแบบคดีทั่วไปเนี่ยวันนี้เนี่ยมันจบไปแล้วนะตามหลักฐานความเป็นจริงนะครับนะส่วนที่ท่านพลตำรวจเอกอำนวยนิ่มมโนอดีตรองผู้บัญชาการนครบาลขอให้ตรวจสอบนะครับแล้วว่าสอบสวนอย่างตรงไปตรงมานั้นไม่ทำตามกระแสโซเชียลมีเดียนั้น ทางทนายรณรงค์เนี่ยบอกว่าทางพลตำรวจเอกอำนวยนิ่มมโนเนี่ยต้องดูนะครับนะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจไม่มีการอายัดเรือนะไม่มีคนที่อยู่ในเรือทั้งห้าคนมาตรวจสอบร่างกายตรวจสารเสพติดทำไมพลตำรวจเอกอำนวยนิ่มมโนไม่ออกมาด่าแต่พอสังคมตั้งคำถามทำไมถึงออกมาด่าสังคมนะฮะตั้งแต่วันที่เกิดเหตุตำรวจนะฮะทำครบถ้วนวันนี้ปิดคดีก็ปิดได้แต่พอไม่ทำแล้วจะมาชี้หางเสือเรืออย่างเดียวนะมันไม่ได้ส่วนที่มีการนำขาหมูไปทดสอบ การ จมไหลในคดีดังกล่าวเนี่ยนะครับนะนายรณรงค์นะบอกว่าเรื่องนี้นั้นต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญนะฮะที่ขับเรือประจำนะเขามีความเห็นว่าถ้าหล่นลงไปเนี่ยยังไงก็ไม่โดนใบพัด โอกาสนะครับนะเขาเรียกว่ามันน้อยมากๆเลยทีเดียวนะฮะยกเว้นเรือจะสะบัดหรือนะครับนะดิฟเรือซึ่งจะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าโดนโดนก้นมันมีคำอธิบายนะครับที่มันแย้งกับการ ที่ทำขาหมูไปหย่อนใส่ในใบพัดเรือนะตอนหย่อนขาหมูก็ยังไม่แน่ใจนะครับนะว่าว่าหย่อนไปแบบไหนขนาดคุณแตงโมหล่นก็ยังไม่รู้ว่าหล่นด้วยซ้ำไปนะครับนะท้ายเรือหรือจริงหรือไม่นะก็ไม่มีใครนั้นยืนยันได้อาจจะหล่นในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาแล้วลอดใต้ท้องเรือไปก็ได้ ขนาดคลิปที่เห็นกันชัดๆว่าคุณแตงโมหล่นเนี่ยยังมองไม่ออกนะฮะว่าหล่นตรงไหน นะถ้ามีหลักฐาน นะครับนะ อย่างอื่นเนี่ยนะครับนะอยากให้นำมาให้สังคมดูมันเป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นะครับนะที่ตัดต่อไม่ได้ครับสังคมจะได้หายสงสัยมันเป็นเรื่องของความศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยของเมืองนี้บ้านนี้เมืองนี้ นายวัฒนยูนายวัฒนนายวัฒนยูนะฮะได้กล่าวว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยจะเร่งดำเนินการ ตรวจสอบโดยเร่งด่วนแต่ต้องนะครับนะรอบคอบเพราะว่าเป็นประเด็นที่สังคมนั้นให้ความสนใจเบื้องต้นนะฮะหลังจากรับคำร้องแล้วเนี่ยจะเสนอคณะกรรมการผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาถ้าอยู่ในอำนาจก็จะเชิญทุกคนนะที่เกี่ยวข้องนั้นมาสอบสวนนะทวนความหาข้อเท็จจริงต่อไปนะซึ่งก็จะพิจารณานะในประเด็นที่มีการร้องเรียนเป็นกรณีหลักก่อนนี่เลยนะครับถึงสงสัยกันอยู่ว่าสังคมเนี่ยกำลังจดจ้องแล้วก็กำลังมองกันอยู่นะครับว่าคดีดังกล่าวนั้นมันจะหมู่หรือจ่าผมก็เลยนะหยิบมาพาดหัวในรายการนะครับนะบุญรวีตีข่าวเช้าในช่วงสายวันในช่วงบ่ายวันนี้นะแตงโมอุบัติเหตุ หรือหลอนยาแล้วฆาตกรรม เป็นไปได้ครับนะฮะก็ให้สังคมนะครับนะค้นหาความจริงกันต่อไป นะครับนะตอนนี้เกือบจะทุกสื่อแล้วนะครับก็พยายามเล่นนำเสนอข้อมูลของการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะผมก็เลยหยิบยกขึ้นมานะครับนะตั้งข้อสังเกตนะครับในแง่มุมของผมเนาะนะในความรู้สึกของผมส่วนท่านผู้ชมนะจะคิดต่างจากผมก็ไม่ว่ากันนะครับทุกคนมีสิทธิ์คิดได้นะคิดอย่างไรก็คิดกันไปนะครับเพื่อช่วยกันครับ ทำให้คดีนี้นะครับนะมันถูกต้องและก็ให้ความยุติธรรมความโปร่งใสนะครับนะให้กับคุณแตงโมดารานะครับนะผู้ล่วงลับไปนะครับให้เธอนั้นเขาเรียกว่านะฮะมาเขาเรียกว่าพบความจริงนะครับนะเธอจะไม่ตายฟรีเหมือนกับหลายๆคนพูดแบบนั้นล่ะวันนี้ในช่วงของรายการบุญรวีตีข่าวบุญรวียมจินดาบรรณาธิการข่าวผมทำหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันเวลาหมดแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณวันนี้นำรายการลาจากกันไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ขอบคุณสวัสดีครับ